สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้พาไปชมความงามอลังการของสนามบินสุวรรณภูมิที่ตกแต่งด้วยกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ ไปชมกันค่ะ กล้วยไม้ ประดับตกแต่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ นาทีแรกที่กลับมาเยี่ยมเมืองไทยมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ลงเครื่องมาแล้ว อลังการมากเลยนะคะ อวดสายตาชาวโลกจริงๆค่ะ อวดสายตานักท่องเที่ยว ผู้คนทั่วโลก ไปที่ไหนก็ไม่ไม่เห็นเขาจัดตกแต่งบริเวณอาคารสนามบินได้สวยงามแบบบ้านเราเลยนะคะ ความรู้สึกแรกที่กลับมาถึงเมืองไทย มีความภาคภูมิใจ ภูมิใจดีใจที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยและภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย สุดๆเลยนะคะ บอกความรู้สึกได้สุดๆเลย มันอธิบายไม่ถูกเนาะ ก็ให้ชมความงามของกล้วยไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นสกุลหวายไหม แต่ว่ากล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่จัดตกแต่งอาคารของสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ว่ารุ่นนี้ก็หลงลบคลิปไป ไม่ได้ตั้งใจ เสียดายมากค่ะ แต่ก็ได้กล้วยไม้สีเหลืองสด ได้คลิปกล้วยไม้สีเหลืองสด ก็สวยงามสุดจะบรรยายจริงๆค่ะ ก็เลยรวบรวมความงามของการตกแต่งอาคารสนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เป็นกล้วยไม้จริงๆนะคะ ไม่ไม่ใช่ดอกไม้ประดิษฐ์เนาะ สวยงามมาก เห็นแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นคนรักต้นไม้เนาะ ตะลึงเลยนะคะ ตะลึงในความงามเลยจัดออกมาได้ได้แบบว่าอลังการมากๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและส